สวัสดีแซมไซแม่ป้าบังปะโอนสู่ผู้สู่คนครับ พบมาพ้อกับช่องอิแตะพาซิ่งอีกหนึ่งคลิปเนาะ สำหรับการทำงานของทีมงานรถดัม ทีมรถดัมยักษ์ใหญ่โซนหนองหลวงเคดอนเนาะ ก็งานนี้ก็เป็นงานถมสระเล็กเนาะ ถมเอาดินคูสระใหญ่ครับ ไปถมสระน้อย อันนี้ก็ PC 120 เก่านอกก็ทำงานจวดจ้านอยู่เหมือนเดิมครับ มีลายแยกให้ด้วย โอ้ เก่านอก นะ ทางฝั่งนู้นก็ร้องพอ พอ พอ วิ่งใกล้ๆ ครับ ใส่ไม่เยอะ ทางมันน่วมเนาะ บ่อลูกนี้ก็จะเอาไว้ครับ แต่เอาดินคูสระออกเนาะ ให้พื้นที่ทำนามันกว้างขึ้น เวลาทำนาเราก็จะได้พื้นที่ทำไร่ทำนากว้างขึ้น เดี๋ยวนี้อยากได้ อยากถมสระเล็กทิ้งครับ ไม่ได้ปูได้ปลาเนาะ ปลาไม่เข้า ไปได้ไหม ทางยังน่วมอยู่ อ๋อ ปึ๊บ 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 ไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิ่งอ้อมมานี่ครับ ถมสระเล็กๆ นี่ ลูกนี้แหละ ไม่รู้ว่าเขาเหมากันเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ไม่ทราบ ใช้ PC 120 ตึงตั้ง ตึงตั้ง ไม่รู้ทีมงานเสี่ยคอกเตอร์ตกไหนแล้วเนาะ เสี่ยคอกเตอร์นี่หลวดลูกเจริญเนาะ ส่วนบ้านก็รถดัมแมคโครก็เยอะเนาะ แล้วแต่ทีมงานใครทีมงานมัน หาใครหามันเนาะ ในหน้าใครในหน้ามัน ก็ไม่รู้ว่าจะมีงานให้ตลอดไหม เพราะว่ารถทีมงานรถดัมแมคโครมันเยอะเนาะ งานมันก็จะน้อยลง งานไม่ค่อยมีเนาะ ตอนนี้ก็ทำร่องน้ำจากสระเล็กมาหาสระใหญ่เนาะ เวลาถมดินมาน้ำออกแล้วก็ให้น้ำมันไหลมาลงบ่อใหญ่ลูกนี้เนาะ ลงสระใหญ่ลูกนี้ ถมบ่อเล็กทิ้ง อันนั้นเสื้อสีแดงก็เสี่ยเอ็มนะ เจ้าของของทีมงานรถดัมแมคโคร ได้หนูครับนั่น ถือหนู ถือหนู ได้หนูจะล้าง เอาไว้ปิ้งไว้ย่างเนาะ เจาะทางน้ำละ อิหยังมันตกลงสระบ่เห็นนะ บ่
นี่มันลงแก่นี่ตัวหนึ่ง นี่ลงมึง
โอ้ย ย่านแต่ลอยขึ้นฮูแล้วมั้ง
บ่แล้ว
บ่
มึงนี่หมอจูเลยดิ อยู่สามคนหมดเนาะ
มันจะไปดูดในผักปอดบ่ เออ ในอันนั้นบ่
มันจะไปคาบไม้คาบหยังเลยแหละ
โอ้ย มันคาบมันก็บ่ได้โดนปานนั้นดอก
เนาะ
เออ
โอ้ย มันก็ใจขาด มันก็นอนในพื้นเลยว่ะ มันเหี่ยวแข็งใจขาดนอนในพื้นเลยเด้
วิ่งกันใกล้ๆ วิ่งกันสองคันพอ เป็นงานถมสระเนาะ รถดำที่น้องต้นข้าวขับไม่ได้มาเนาะ มาแค่สามคัน แต่วิ่งสองคันก็วิ่งใกล้ๆ ครับ แมคโครไปตักไม่ทัน ถอยไป ถอยไปลูกพี่ ถอยไป นิ่มนวลจริงๆ เลย แต่ไม่รู้ว่าดินขุดสระนี่จะพอถมสระไหม ใส่ไม่เยอะครับ ทางมันยังไม่แน่นเนาะ อ่อนยวบย่ามยวบย่ามอยู่เลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ